ไปเอามาวาง
สบายดีพี่น้องเลยจับดีๆวางเลยดีอย่าอย่าอย่าเป็นแนวนั้นเออ โอ้เสียวมากเลย
ท่านจะจับตังกับยาย
จับแบบนั้นแล้วก็วางลงก่อนแล้วค่อยพลิก เออ เอาพ่อ ขึ้นซะก่อน บันไดมาแกนี้ คู่ถังกระมังซ้อน
น็อตน็อตน็อตอยู่ใส่
มาทุกท่านเดี๋ยวเริ่มขึ้นไม้ฝาต่อเลย มาถึงกับไม่ได้รอ
ฐานบันไดอยู่นี่ อยู่ห้องแรก เห็นอยู่
บันไดไ่เห็น ตัวน้อยพวก ไหนนี่มาทางนี้ก่อน เดี๋ยวเริ่มลุยท่าน เอามาแล้วของเขาละ แม่ยิ่งแม่ยังเอามาเพิ่ม เอามา ประมาณทางหกนี่จะก้อน
เก็บหน่อยจะแดดได้แดดบ่มีฝนละมั่งมืดละมั่งฝน คือไปหาเก็บแมงแคงละ
เอามาแผ่นนึง
แมงแคงเห็ดมา
ดีๆเด้อระวังมันหักเด้อ
อ่ะยิบยิบหันไปจะได้ยิงไม้ฟ้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
หนึ่งแผ่น จับตรงกลางๆหน่อย
คนบ้าเห็ด
เออ
มาถึงก็ลุยงานนะคะวันนี้ เพชรกับเบนไปโรงเรียนนะ ก็สิเงียบเงาแน่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยบ่อยู่ โรงเรียน ไปนอกเรื่องเลย เอาต้องไปฉีดเหมือนทุกครั้งที่ทำก่อนเหรอ ตลับเม็ดเหรอ
เดี๋ยวเอามาแล้วลูก เดี๋ยวมันอยู่บนเสา
ระดับน้ำ
ไม่ล่างเลยบ่
ล่างจะไปไว้บ่เห็นว่าง เราว่าจะไปไว้
คือจำไม่แพง
อืม
ไม่เห็นเห็บหมาก็คือเห็นเห็บหมาอยู่
เฮ้ยจะยินเสียง
เออให้เนี่ยแบบหันแหละ คือเห็บหมา
จาก กินแต่ไม่เพียงขาโปกกินน้อยที่ที่ไม่โคม เขา เขาที่เขาเป็นคู่ขึ้น
ถ้าแม่คุณยายยุ่ง เราทำธุระ อยู่มันแห้งได้ มันคนเฮานี่มือเขาอันนี้หมดนะ มันดูคนแดง คือเห็บหมานี่ โหจะไม่เคยเข้าป่า
คือบ่กิน แต่แค่ขาโปยังบ่กิน ที่เอาเมื่อให้แม่ไปที่เอาอยู่ในกอไผ่หลาย ที่เป็นนั่นคือ
เสมอ มาจะนั่งเลย ไม่จะเลยบาจะนั่ง
ไปเคยไปตะกี้ก็พยีปลาหลับ
ใจไหม
หลับเลย มือเห็นที่ดอนได้เจ้าอันเคยไปถิ่มไว้หันไปดำหน้ามันยักเลย
เอากลับมา
เดี๋ยวอันเฮ็ดอัน หยังเฮ็ดเพิ่งยังบ่กินเนาะ เฮ็ดเพิ่งยังบ่กิน
เดี๋ยวยาก
มันถ้าสิว่าจังไดมันแล้วไอ้เละอยู่ แต่น้องว่าน้องพวกยังบ่กิน ไม่เหรอ
ไม่ทำค่ะ
เนื้อพวกพวกน้อยๆออกใหม่ๆกับสองสามเดือนเขาเขากิน เมื่อมันเร็วจักเลยเร็วเละเออเศร้าไปกิน
เออมันแพงนี่มันแซ่บเด้อตามคนใส่ปลาทู
กินอยู่
มันหอมมันแซ่บ
นะแค่นี้
กินอยู่
ใจ
แต่กูจักว่าตัวจังไดที่เคยว่าที่มาที่อยู่แต่สิเป็นมีแค่ตัวนี้ยังบ่เคยกิน
กินได้เห็บมา
มันบ่
เป็นแค่มากินกินได้เห็บมา
ตวนเด้อหอยอบืน
เป็นอะไร
คิว
กินอีกแล้ว
น้ำมันก็จะเกลียดอีก
เอาไปเปลี่ยนเขาเลยเนาะ
ไม่เพียง แต่น้ำมันเป็นมันจืดเลือด
โบเมนมันคิวนี่ คิวกาว
อ๋อที่เราเกาอยู่นะ
ไม่รู้ต้องให้เขาชิมแต่อ้วนอันนี้น้ำที่มาส่งใหม่เหรอ
อืม
ไปหาแล้วนี่ก็ นี่
เบิ่ง
ไปหานั่นหกนะ หกมากัดเห่าเลย น้ำกันหมดนะคะ
เฮ็ดเด้อมึงก็มากัดเพิ่นน่ะ
ไม่ถูก ซื้อน้ำแพ็คกินอยู่แบบนี้
กินอันนี้คนนึง
เมื่อวานก็เททิ้ง
บีบเอาก่อน
จับดีๆได้
เสมอ
เดี๋ยวอะไรคือเอากับ
เห็นว่าเมื่อกี้นี่
เจ้าคือเอากับแป้ง
ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกให้มันเห็นเมื่อกี้เห็นบ่นะเมื่อกี้ข้างล่างนะ เออ ตัวตำรวจจำพูดเลยบอก
ชอบการเอานี่เดี๋ยวดูใน ยูทูบ
เราดังแค่นี้เราลูกให้เราต้มหมดอย่าง
ไม่เอาน็อตหรือเปล่า
ร้อย
มาถึงแล้วก็ลุยงานเลยนะคะเนาะเริ่มยิงไม้ฟ้าเนาะ ภารกิจวันนี้ก็ยิงไม้ฝา จะเสร็จหรือเปล่า ก็คอยติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เราเขียนมุกขีดไปหน่อยนึง
อย่าไล่เอาอยู่บ่แมงทางหัน ต้นคือเขาหันเอาอยู่บ่ จะดีได้ระวังทางหักเลย
จะดูว่าชายก็ขังใส่ ว่า
โอ้จะไปยึกมันที่ลึกหลายแล้วมันขึ้นใส่ เออ
ขึ้นอีกน้อยนึง เออ ไปเลย
เขาหลาย โอ้ย อ้วนนี่
เฮ็ดแล้วสดโอนลูกกันขึ้นมา
ดันอันนี้ งานงานนี้ รถไปที่บ้าน อีก อีกน้อยนึง เอออันนี้แหละ อืมไปเลย
ไข่ อัน สะโพก โคตรเลย
ได้ไหมพี่ เออ เอ๊ะเป็นไง เออฮะแบบนี้แล้วตรงนี้ มีเว้นไว้บานสไลด์ เรามาทำทีหลัง นี่ บาดทีนี้ ข้างหลังบอกมองไหนห่มวะ เดี๋ยวพิจารณาดูก่อน ที่ไหนร่ม
ไม่ต้องยิงแผงใหญ่ก่อน นี่ยิงแผงนี่ก่อนตรงนู้นนะเดี๋ยวมันร่มตรงนี้มันแดด
เดี๋ยวจะมายิงตรงนี้ก่อน นะ
ตักก่อน
โอเค ย้ายทรัพย์สินที่มีค่าของเรามาทางนี้ นะข้างหลัง
คู่ทางกะละมัง
เออเอา ไม้ฝาเชื้อราของเรามา เออข้างหลังนี่ละเอาแผงไงซะก่อน เออ เอ็มด้านนี้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเว้นเอาไว้นี่คือบานสไลด์นะ บานสไลด์บ้านหลังนี้นี่อลังการ พี่น้องเอ้ยเปิดทีเดียวนี่แจ้งจังปางเลย เออรับรองไม่มีประตูหน้าต่างบ้านไหนใหญ่กว่านี้แน่นอน เออ
เราเปิดดูงูเฉย
ระแวงเลยเจ้านี่ หางูหาอะไรไปทั่วเลย สักวันเข้าไปขี้งูกระโดดปกหัว ยานพังประตูออกมาอยู่ ฮะโอเคทุกท่าน จะให้ สองคนนี้ คือโบยกมาเป็นตับเลยย่ายตัวที่พระท่านได้แกะถุงนะพากันโจมมาเลยโจมจับเจือแล้วอย่าให้มันหักเลย
ๆยังไงว่าไม่รู้แหละ
เออเป็นคืออยู่บนนอกค่ะให้โจมมานี่ เออจับเหมือนเจ้านี่ไม่หักอยู่นี่ เออวางลงแล้วค่อยพลิกแบบนี้เออแบบนี้ถูกต้องนี่
จะได้เคยกินมาเนาะ
เออขั้น
มันกูก็บ้างฮักกันกินได้
ยายไรเคยทำถูกหักแล้ว หักปุ๊บหักเงินเลยบ่ยาย
โอ้ย ยายก็เพิ่งของไว้
หักหักเท่าใดก็เอาเงินตามตามตามนั่นเลยเนาะ
ยกไปเป็นปึ้งไปเลยมาแกะอยู่นี่
เออหักหมดปึ้งนะก็หมดราคาแรงมือนี่สามร้อยพอดี เออ จับดีๆเออแบบยายไรนะถูกต้องนะจับตรงกลางๆนะ เออยิ่งนี่ต้องขยับไปหายายเพิ่นอีกจังน้อยมันจะกลางๆเออ มันจะได้ไม่อันนี้มาก อ่ะวางลงแล้วแกะอยู่นี่บัดนี้เอามาอีกแพ็คหนึ่งก็พอ เออวางไว้ขี้ดินนะก็ได้วางเลยเลย เออ อ่ะเอามาอีกแพ็คหนึ่งพอ อืมเบิ่งสำนีสะก้อน อ่ะมือนี้เป็นตะคืออยู่พี่น้องเอ้ยแล้วอยู่ดอก แล้วอยู่ดอกรอบๆเพื่อนนี่นะแต่ว่าข้างในนี่บ่จัก เอออาจได้สั่งเติม อืม เดี๋ยวถ้าไม่พอเราก็โทรสั่ง เออเดี๋ยว เออแบบนี้แหละยกไฟฟ้านะมันจังบ่ฮัก ต้องยกให้มันอยู่ใกล้ๆกลางๆเว้นไว้หน่อยนึงถ้ายกปลายหัวสนไผ่สนมันนี่ฮัก
มันหักจะเก็บหยังถอยหลัง เหยียบแป้
อ่ะโอเคพักผ่อนซะก่อน
เหยียบแป้ให้เจ้าหักทั่วโลกเฮ้ย